ครับครับเราอยู่ที่สวนคนปูนะครับอยู่ผ่านี้โอเคปาว้าวสรุปว่าเราไม่ได้ถ่ายรูปตรงถายนีเลถ้าเราไม่ได้กลับทางูโอ้ยไม่เอาแล้วตมาต้ีรวดีนะดีลูกน้องทกลขี้แตกขี้แตเลยีข้เม่อชีพแล้วกี่รอบมันไกี่รอบนี่รอบเลย อาอาชีพีคนตเนี่ยทางลง่ดูซ้ายมือวยเดีโคตร้ยครับพี่เอนเราช่วยเาเหยียบเบรกยังไงไม่รู้แลงไปกถงว่เธอจับมหวัชู่ด้วยู้จับจับดีครับดีครับ จ <formation> ับด mm ีนุนจับไดีสิลูกโอ้พี่เขาเดินมาได้เข่งมากเลยลงไปนหนไปเยอะไหมนี่ลงไปถึงตรงจุดไหนตรงบ่อใี่ไหมครับอ่าที่ที่ลงไปน่ะจะตัวละไปอ๋อแค่นี้เหรออ๋อเดี๋ยวมายถึงว่าเราจอดตรงนี้เหรอจอดนี่าเข้าไปในบ่อ นีก็เบาขาลงมาหนิดนึงโอเคครับไปขอบคุณครับนี่มาส่งครับไปลุยต่อตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยตัวนี้เป็นร้านกาแฟใช่ไหมแม่บายเด็กๆครับที่สวนคุณปู่ครับมีแมวด้วยโอ้โหไปขึ้นไปก่อนเร็วตรงนี้ควรจะลงไปถ่ายทุกข้างหน้า มีถอน้องเท้าด้วยเหรอขึ้นไปก่อนโอ้ยน่านังเธอเอกล้องมาด้วยไหมนี่อไปขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยวพอถ่ายรูปตรงนี้้าจชี้จะเดินลงก่อนไปเดินขึ้นไม่ไกลหรอกไปมาถือว่าพลาดครับ ไห้มารือว่าลาดครับบารมานตรงไหนลูกไม่ได้ให้พี่เขาให้แม่เป็นคนสั่งโอโ้โหตรงนี้มีแค่ด้วยดูครับดูครับบรรยากาศ ัางเลยอ้ยเอากิตามอะไรตอนนี้สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟสวนคุณตู่นะครับที่เชียงรายาเพื่แม่สาย,าย,ยวาบรรยากาศได้เลยได้เลยได้เลย นั่งก่อนที่ลูก <c oughs> จะเอาอะไรไป <c oughs> ไปดูแม่ไปไปสั่งไป จากที่นั่งดื่มกาแฟท่านขนมนะครับด้านบนตานเสร็จแล้วก็ลงมาถ่ยายรูปวิวสวยๆด้านล่างนะครับคุณลูกทั้งสองคนน้องทีโอพี P ่โอโชนะครับวิวด้านหลังก็คืออำเภอแม่สายครับคุณแม่เห็นคุณลูกได้ภาพสวยก็อยากถ่ายบ้างนะครับ <bij en> บรรยากาศสุดๆเลยนะครับใจฟูใจฟูจริงๆครับด้านบนก็มองลงมาด้านล่างนะครับไปทางเมืองก็สวยลง <bij en> มาข้างล่างก็เช่นกันบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเอ้าบอกเลดไม่มาจะเสียใจนะครับคุ้มกับความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเอามาซึ้นท่างจากอ่า พาอีนะครับน้อยพาอีลงมานะ้องค่อยมาพามีปูว่าีทั้งออกมาจากในเมืองนะครับว่าขึ้นมาอีกแค่ห้ากิโลนะครับ<ม>แต่ไม่ใส่แต่วอามาพิทไทยนะครับแต่คุ้มครับ